บทเพลงไพเราะเพลงหนึ่งในวงการเพลงไทยก็คือเพลงรักปักใจ
รักปักใจโอ้ใครช่วยฉันที
ซึ่งเป็นผลงานเพลงของสองศิลปินแห่งชาติคือแต่งคำร้องโดยครูสุนทรียาณเวียงการแต่งทำนองโดยครูสมานกาญจนพลินบันทึกเสียงครั้งแรกในยุคแผ่นครั่งโดยนันทาปีตนีละพลินในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่เพลงรักปักใจมาโด่งดังเต็มที่เป็นที่รู้จักแบบระบือลือลั่นในยุคที่นำมาขับร้องอีกครั้งโดยลินจงบุนนากรินทร์
รักปักใจ โอ้ใครช่วยฉันที ทุก นาทีดังไฟมาจีบเหลือที่บรรเทา
ซึ่งพาเพลงนี้ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ และลินจงบุนนากรินทร์ซึ่งขับร้องเพลงนี้ยังได้รับสมญานามว่าคีรีบูนสาวเสียงเสน่ห์อีกต่างหากว่ากันว่านักร้องเสียงเสน่ห์ผู้นี้คือต้นแบบของนักร้องรุ่นน้องอย่างเจินเจินบุญสูงเนินครูชาลีอินทรวิจิตรศิลปินแห่งชาติที่เคยแต่งเพลงให้ลินจงบุนนากรินทร์ขับร้องเคยเผยถึงความประทับใจในน้ำเสียงของลินจงว่าหาตัวจับได้ยากเพราะไม่เพียงไพเราะแต่ยังออกเสียงสูงมากจึงทำให้ร้องได้ทั้งเพลงลูกกรุงและเพลงไทยสไตล์จีน ลินจงบุนนากรินทร์หรือลินจงบุนนาคเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่จังหวัดสงขลาหลังคุณพ่อเสียชีวิตครอบครัวก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพลินจงจบการศึกษาชั้นม หก จากโรงเรียนพิทยศึกษาสี่กักพระยาศรีเธอเข้าสู่วงการจากการร้องเพลงในโบสถ์แล้วถูกทาบทามชักนำเป็นนักร้องเต็มตัวโดยคุณสุรพลพรทวีวิวัฒน์ลินจงบุนนากรินทร์ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงจูบฉันแล้วจงตายเสียเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า
จูบฉันแล้วตายเสียสิจะได้ไม่หนีไปจูบใคร
จากการแต่งคำร้องโดยครูชาลีอินทรวิจิตรแต่งทำนองโดยครูสมานกาญจนพลินซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกระเบนธงของส.อาสนจินดาทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงแต่เธอมาโด่งดังเอามากๆในปี สองพันห้าร้อยสิบ เมื่อได้ร้องเพลงรักปักใจเพลงนี้ทำให้ชื่อเสียงของเธอแจ้งเกิดเต็มตัวโด่งดังลือลั่นทั้งประเทศและเป็นบันทึกแผ่นเสียงลองเพลงที่จำหน่ายได้ดีที่สุดชุดหนึ่งของห้างกมลสุโกศลช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ นอกจากนี้อีกสี่ปีถัดมาเพลงรักปักใจยังส่งให้เธอขึ้นแท่นเป็นนักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานประจำปี สอง พันห้าร้อยสิบสี่ ลินจงบุนนากรินเป็นนักร้องร่วมสมัยกับสุเทพวงศ์กำแหงและสวลีผกาพันธ์อีกทั้งยังเป็นนักร้องคู่ขวัญของชรินทร์นันทนาครในบทเพลงมนรักดอกคำใต้ระหว่างที่เธอร้องเพลงอยู่ที่โลลิต้าไนท์คลับถนนราชดำเนินร่วมกับสุเทพวงศ์กำแหงและสวลีผกาพันธ์ลินจงบุนนากรินได้บันทึกเพลงชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ซึ่งครูสง่าอารัมพีศิลปินแห่งชาติได้นำทำนองเพลงนี้มาจากเพลงเมี่ยวเยี่ยนจงเซินแล้วเอามาใส่เนื้อไทยถือเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สร้างชื่อให้กับลินจงบุนนากริน
ได้เจอเสมอ เท่าฉันมีเธอ เป็นผู้ดวงใจ
จะว่าไปแล้วลินจงคงถูกโฉลกกับการหยิบเพลงเก่ามาขับร้องใหม่แล้วไฉไลกว่าต้นฉบับเพราะเพลงชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้นี้ก็เคยมีผู้ร้องก่อนเธอซึ่งก็คือมิสเกอร์หลานนางเอกฮ่องกงโดยร้องประกอบภาพยนตร์ไทยเรื่องหงหยก
ได้เจอเสมอ เท่าฉันมีเธอ เป็นผู้ดวงใจ
ก่อนที่ลินจงจะนำมาบันทึกแผ่นเสียงจนประสบความสำเร็จในยุคที่ลินจงบุนนากรินมีชื่อเสียงโด่งดังต้องวิ่งรอกร้องเพลงตามไนท์คลับหลายแห่งอนันต์เสมาทองหรืออ้วนรีเทิร์นในปัจจุบันเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นคนหนึ่งเป็นเสมือนมิตรคู่ยากต่างวัยเพราะนอกจากจะเป็นช่างแต่งหน้าดูแลเรื่อง costume ดีไซน์ชุดแสดงแล้วยังดูแลคิวร้องเพลงให้เธออีกด้วยคุณอ้วนรีเทิร์นเผยว่าพี่สนิทสนมกับพี่หลินมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวเราเริ่มรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่พี่เป็น technician อยู่ที่ชิฟูเร่แล้วพี่หลินก็มาเป็นลูกค้าประจำให้พี่แต่งหน้าให้จนเกิดเป็นความสนิทสนมช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดลินจงบุนนากรินเป็นนักร้องที่ขึ้นชื่อเรื่องความมีน้ำใจเธอมักจะใช้บทเพลงเป็นสื่อในการช่วยเหลือผู้คนเช่นครั้งหนึ่งเคยนำทัพนักร้องดังไปร้องเพลงให้กำลังใจทหารไทยที่เวียดนามในห้วงยามที่มีการสู้รบกันเพราะเชื่อว่าบทเพลงสร้างความสุขได้เหมือนที่เธอมักจะร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายหรือร้องในยามที่รู้สึกท้อแท้อย่างไรก็ตามเมื่อวันวัยล่วงเลยโรคภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้นกับนักร้องเพลงดังคุณอ้วนรีเทิร์นเผยว่าช่วงหนึ่งพี่หลินมีอาการตัวเหลืองก็เลยพากันไปโรงพยาบาลปรากฏว่าตรวจเจอท่อน้ำดีอุดตันคุณหมอทำการใส่ท่อเพื่อขยายถุงน้ำดีให้มันทำงานได้ตามปกติก่อนที่จะมาตรวจพบมะเร็งตับอ่อนในภายหลังนั่นคือช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ลินจงตรวจพบอาการมะเร็งตับอ่อนและรักษาตัวต่อเนื่องมาโดยตลอดและทางสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยสุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติได้จัดคอนเสิร์ตรักปักใจกว่าจะเป็นลินจงบุนนากรินเพื่อระดมเงินช่วยเหลือระดมน้ำใจจากบุคคลในวงการเพลงกระทั่งเดือนเมษายนปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด ลินจงบุนนากรินทร์อาการทรุดหนักญาติต้องหามตัวเข้าส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทีมแพทย์วินิจฉัยว่ามีอาการไตวายเฉียบพลันแทรกอาการป่วยมะเร็งตับอ่อนต้องเข้าพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ห้าศูนย์สาม ชั้น ห้า ตึกว่องวานิชโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นคนไข้ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคุณอ้วนรีเทิร์นเล่าถึงช่วงเวลานี้ว่าเราก็บอกให้พี่หลินสู้นะให้กำลังใจไปมาหาสู่กันตลอดจนเมื่อวันที่สามสิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดลูกของพี่หลินโทรมาบอกว่าแม่อาการแย่แล้วพี่กับพี่เจนเจนบุญสูงเนินก็รีบไปที่โรงพยาบาลไปถึงก็พูดคุยกับพี่หลินแต่ณตอนนั้นพี่หลินไม่ได้มีอาการโต้ตอบใดๆพี่ก็เอาพระไปยัดใส่มือแล้วก็เปิดเพลงรักปักใจและชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ให้พี่หลินได้ชื่นชมกับผลงานของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขารับรู้หรือเปล่าพอสัญญาณชีพเริ่มแผ่วก็เริ่มเปิดบทสวดมนต์ให้แกฟังแล้วก็พูดกับแกว่าพี่หลินไหว้พระนะพี่ให้พี่ไปอยู่บนสวรรค์นะจากนั้นก็บอกให้ลูกๆของพี่หลินมากราบเท้าขอขมาแม่และบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะลูกๆโตพอที่จะดูแลตัวเองกันได้แล้วและพี่หลินก็จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีคุณอ้วนเปิดเผยให้ฟังอีกว่าพี่หลินเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าเกิดแกเสียชีวิตแล้วให้แต่งหน้าแกให้สวยๆเหมือนตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตนะลูกๆพี่หลินก็เลยมาบอกให้พี่ช่วยแต่งหน้าให้พี่หลินโดยใช้เครื่องสำอางของทางโรงพยาบาลเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวก่อนและไม่คิดว่าพี่หลินจะจากไปในวันนั้นก่อนแต่งหน้าให้ก็ยังยกมือไหว้ขอขมาพี่หลินเพราะมันต้องมีการจับตาแกพี่ก็ตั้งใจแต่งหน้าให้แกสวยๆแล้วก็ยีผมหวีให้มันเป็นกระบังเพราะพี่หลินชอบให้แต่งหน้าเข้มๆแล้วก็ทำผมฟูๆก่อนจะนำร่างไร้วิญญาณของพี่หลินไปบรรจุไว้เพื่อดำเนินการต่อไปซึ่งตอนแต่งหน้าไปก็รู้สึกหดหู่เพราะพี่แต่งหน้าให้พี่หลินตั้งแต่สมัยสาวๆและต้องมาแต่งหน้าให้พี่หลินเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่แกเสียชีวิตก็อดน้ำตาไหลไม่ได้พี่ก็อยากจะให้แฟนเพลงของพี่หลินทุกคนรักและระลึกถึงพี่หลินตลอดไปแม้ว่าบางทีพี่หลินอาจจะเป็นคนเสียงดังเอะอะโวยวายแต่พี่หลินเป็นคนจิตใจดีงามไม่เคยว่าร้ายใครหรือนินทาใครลับหลังนี่คือฉากสุดท้ายของคีรีบูนสาวเสียงเสน่ห์คุณหลิน ลินจง บุนนากรินทร์นักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จากบทเพลงรักปักใจที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนจากไปในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งตับกว่า หนึ่ง ปี แต่บทเพลงและเสียงร้องอันอมตะของลินจงบุนนากรินทร์จะยังขับขานขับกล่อมแฟนๆไปตลอดกาล
รักปักใจ โอ้ใครช่วยฉันที ทุก นาทีดังไฟมาจีบเหลือที่บรรเทา อาวรณ์ ใจร้อนรนพะวักพะวน คนซึมเศร้า เรื่องฤทัยให้หลงเมาหัวใจก็เศร้านี่ตัวเราหรือตัวใคร
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและสื่อออนไลน์ขอบคุณมากครับ